รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
When I'm with you, baby, I go out of my head. And I just can't get enough. I just can't get enough.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับบัวนะคะ แล้วก็รายการ Chill Out ค่ะ รายการของเรานะคะ จะทำให้วันเสาร์คุณผู้ชมเนี่ยไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปชม ชิม ชิลกับสถานที่สวยๆ ร้านอาหารอร่อยๆนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเบเกอรี่น่ารักน่ารักค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้ที่แรกที่บัวจะพาคุณผู้ชมมาเนี่ยรับรองเลยค่ะ ว่าจะต้องถูกใจแล้วก็ตรงกับช่วงเวลาที่ตอนนี้นะคะ เด็กทุกคนเนี่ยกำลังปิดเทอมพอดีเลยค่ะ กับที่เลยค่ะ TK Park อุทยานการเรียนรู้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงค่ะ ตามบัวเข้ามาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมบัวก็นั่งอยู่กับพี่แอดค่ะ อย่างนี้ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาใช้เนี่ยจะเป็นเด็กหรือเปล่าหรือเป็นผู้ใหญ่หรือใครเอ่ยกลุ่มไหนเอ่ยคะ
ครับผม โดยหลักๆแล้วของตัวห้องสมุดของเราเนี่ยถ้ามองในภาพของตัวห้องสมุดก็คงเป็นห้องสมุดระดับห้องสมุดประชาชนเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเป็นห้องสมุดประชาชนที่ดีขึ้น
อืม
นะครับแต่โดยการที่ TK Park เนี่ยโฟกัสโดยกลุ่มหลักๆเนี่ยเรามุ่งเน้นที่กลุ่มเด็กและเยาวชนเป็นสำคัญ
อืม
นะครับกลุ่มเป้าหมายรองก็จะเป็นกลุ่มคนไทยทุกคนนะครับที่เข้ามาใช้บริการ
ใช่เพราะ
แต่เราเน้นในเรื่องของ กลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กและเยาวชนเป็นสำคัญครับ
อืมเพราะที่เห็นมาใช้บริการกันก็จะมีเด็ก
ครับ
หรืออ่านหนังสือทำการบ้านกันอย่างนี้นี่คือถ้าสมมติจะเข้ามาใช้บริการนี่คือสามารถจะคือแบบเดินเข้ามาได้เลยหรือว่ายังไงเอ่ยต้องมีเสียค่าบริการหรือสมาชิกอะไรไหมคะพี่แอด
ใช่ครับ ครับ TK Park มีค่าธรรมเนียมนะครับถ้าเป็นแบบบัตรผ่านราย ที่มันจะค่อนข้างที่จะได้เยอะกว่าผู้ที่ใช้บริการรายวัน
อืมเช่นอะไรบ้างเอ่ยคะ
เพราะคนสมาชิกรายปีเนี่ยได้สิทธิ์ยืมหนังสือหรือสื่อจากทาง
อืม
TK Park ด้วย
ค่ะคือสามารถเอากลับบ้านไปได้ด้วยอย่างงี้ระยะเวลาที่เรายืมไปนี่คือนานแค่ไหนเอ่ย
อย่างเงี้ยครับ ใช่ ถ้าในส่วนของตัวหนังสือเนี่ยเราให้ยืม2สัปดาห์ครับ
อืมนานเหมือนกันนะคะ
ได้ถึง4 เรื่องครับ
อืมแล้วอย่างถ้าเป็นสื่ออื่นๆเช่นคงจะมีดีวีดีเป็นนิตยสารอะไรอย่างงี้อืมก็คือนานเหมือนกันโอ้โฮดีมากเลยอย่างงี้นี่
ใช่ครับมัลติมีเดียเช่นเดียวกันครับ สัปดาห์ ครับ <chuckles> ครับ
ได้ข่าวว่า TK Park เนี่ยแบ่งการจัดการอุทยานเนี่ยเป็นโซนๆอยากรู้ว่ามีโซนไหนที่น่าสนใจหรือว่าโซนที่คนเข้ามาใช้บริการเยอะๆอะค่ะพี่
คือเราพยายามที่จะทำห้องสมุดให้เป็นในรูปแบบของโซนต่างๆเพื่อจะอำนวยความสะดวกสำหรับคนที่ต้องการหาความรู้เฉพาะด้านด้วย
อืมค่ะ
นะครับที่เป็นไฮไลท์หลักๆก็คงจะหลีกหนีไม่พ้นห้องสมุดเด็กครับ
อา
นะครับอันนี้
เพราะเด็กเข้ามาใช้บริการเยอะ
ใช่เพราะห้องนี้เราต้องการให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการในเรื่องของสนุกสนานไปกับการเรียนรู้แล้วเราก็พยายามที่จะสร้างมุมการอ่านหนังสือเนี่ยให้พวกเขาเนี่ยได้สนุกสนานไปกับการเรียนรู้ครับ
ได้ข่าวมาตลอดเลย TK Park เนี่ยจะมีการแบบว่าจัดกิจกรรมขึ้นมาหรือว่าเป็นเหมือนกับแคมเปญสั้นๆแบบว่ามาอบรมอะไรงี้ให้กับผู้ใช้บริการอย่างงี้นี่คือมีอะไรบ้างคะพี่แอดที่ผ่านมาที่ทำมา
ครับ คือกิจกรรมเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ากิจกรรมเนี่ยจะเป็นตัวหลักสำคัญในการขับเคลื่อนตัวห้องสมุดมีชีวิตของ
อืม
TK Park
ค่ะ
เพราะเราเน้นให้คนไทยเนี่ยคือและเด็กและเยาวชนเนี่ย มีกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับในสิ่งที่เขาต้องการนะครับ TK Park ก็พยายามที่จะพัฒนากิจกรรมมาเพื่อให้กับเด็กและเยาวชนของเราเนี่ยได้สนุกสนานและก็ได้รับความรู้มากขึ้นอย่างของเราเนี่ยเรามี4หัวเรื่อง
ค่ะ
นะครับที่เราใช้ในเรื่องของการจัดกิจกรรมนะครับก็จะมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้
อืม
นะครับกิจกรรมส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม นะครับกิจกรรมตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการให้เด็กๆและเยาวชนได้มีโอกาสดูเป็นคิดเป็นและทำเป็น
อืม
นะครับกิจกรรมตัวที่3ก็จะเป็นกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิต ทักษะชีวิตเนี่ยเราต้องการให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้มีโอกาสกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก
ใช
นะครั่บกิจกรรมตัวสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับส่งเสริมทางด้าน ICT ครับ
อืม
นำเทคโนโลยีทางด้านสารสนเทศเนี่ยมาเชื่อมโยงกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดความหลากหลายมากขึ้น
คือช่วงเวลาของการเก็บกิจกรรมนี่คือมีทุกเดือนไหมคะหรือว่ายังไง
ครับ กิจกรรมมันจะมีตลอดทุกเดือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีในแต่ละวีคด้วยนะครับที่จัด
อืม อย่างที่ล่าสุดเลยที่เป็นช่วงนี้เดือนนี้ที่ TK Park ได้จัดกิจกรรมขึ้นมานี่คืออะไร
ครับก็ต่อเนื่องระหว่างเมษากับพฤษภานะครับครับก็จะมีในส่วนของตัวเดือนพฤษภาครับที่จะเน้นมากที่สุดก็จะเป็นเรื่องราวกิจกรรมด้านพิพิธอาเซียนภาค 2ครับ
ค่ะ อืมค่ะก็คือมีภาค1ไปแล้วรอบนี้ก็กำลังมีภาค2ด้วย
ใช่
อืมน่าสนใจมากก็คือจะมีกิจกรรมที่นี่มีกิจกรรมมีหนังสือมีสื่อให้เด็กนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมคะ
ครับผม ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนิยามของตัวห้องสมุดมีชีวิตเนี่ยที่ TK Park พยายามถ่ายทอดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราใช้วิธีการเชื่อมโยงกระบวนการเรียนรู้ของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับด้วยวิธีก็คือหนังสือ
ค่ะ
นะครับบวกดนตรีบวกมัลติมีเดียนะครับบวกกิจกรรมกลายเป็นคำว่าจินตนาการที่มันไม่รู้จบครับ
อ๋อ
นี่คือคำนี้ครับที่เป็น Living Library
นี่คือนิยามของที่นี่
ใช่ครับ
มันก็ต้องมี4อย่างเนี้ยรวมกันเข้ามา
ใช่ครับมันเป็นกระบวนการร้อยเรียงองค์ความรู้ของเราครับ
อืมน่าสนใจมากอย่างงี้นี่คือปกติคนใช้บริการเข้ามาเยอะไหมคะ
ครับ ก็เยอะอยู่นะครับ
ยิ่งช่วงนี้ปิดเทอมนะคะพี่อาร์ตเห็นเด็กแบบ
ใช่ครับ <laughs>
เยอะมากสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้พี่อาร์ตฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับก็ อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาใช้บริการที่อุทยานการเรียนรู้เยอะๆนะครับหรือ TK Park นะครับอยากให้มาดูว่า กระบวนการของทาง TK Park นะครับที่จะทำให้เด็กไทยเนี่ยมีนิสัยรักการอ่านรักการเรียนรู้มากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ทำอย่างไรนะครับรวมถึงนะครับ สื่อการเรียนรู้ดีๆหรือกิจกรรมสร้างสรรค์อะไรต่างๆนะครับเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่มันสนุกสนานเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับก็อยากให้เข้ามาใช้บริการที่นี่เยอะๆครับ
อืมแล้วที่นี่เปิดบริการกี่โมงวันไหนบ้างแล้วก็ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ครับ เราเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารนะครับจนถึงวันอาทิตย์นะครับ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะครับ
ค่ะ
ก็ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 8 ครับ
อืมถ้ามาเซ็นทรัลเวิลด์ได้ก็มา
ใกล้ๆ <laughs>
TK Park ได้ง่ายๆเลย
ใช่ลอง
BTS ก็ได้
ครับใช่แล้วก็เดินขึ้นมา
ขับรถมาก็ได้
TK Park นะครับชั้น 8
อืมโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่แอร์มากเลยนะคะ
ครับผม ยินดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ครับดีครับ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill.
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับ TK Park หวังว่าคงจะถูกใจคอคนรักหนังสือนะคะ อย่าลืมหาเวลาว่างมากันนะคะ และจากช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารอร่อยๆกันค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ